คนบันเทิงไว้อาลัยเหตุการณ์สลดไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาเสียชีวิตหลายราย จากเหตุการณ์สุดสลดไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียน โรงเรียนวัดเขาพระยาจังหวัดอุทัยธานีเหตุเกิดที่หน้าเซียรังสิตถนนวิภาวดีหน้าอนุสรณ์สถาน เบื้องต้นพานักเรียนมาทั้งหมด 44 คนสามารถลงจากรถได้บางส่วนโดยมีทั้งผู้บาดเจ็บเสียชีวิตจำนวนมาก ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าในวันนี้ วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ที่สร้างความเสียใจให้กับทุกๆ คนหลังจากทราบข่าววงการบันเทิงมีดารานักแสดง หลายคนได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมข้อความไว้อาลัยให้กับเด็กๆต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางไทยรัฐออนไลน์ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ รถบัสทัศนศึกษาจากโรงเรียนในจังหวัดอุทัยธานีเกิดไฟไหม้บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้า หน้าศูนย์การค้าเซียรังสิตเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิต 23 ราย เวลาประมาณ 12 นาฬิกาของวันที่ 1 ตุลาคมรถโดยสาร2ชั้นที่นำนักเรียนจากโรงแรมวัดเขาพระยาสังฆารามหมู่ 5 ตำบลลานสัก อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งมีผู้โดยสารเป็นนักเรียน 38 คน ครู 6 คน และคนขับ 1 คนรวม 45 คนเกิดเหตุเพลิงไหม้ระหว่างเดินทาง เข้ามาทัศนศึกษาในจังหวัดนนทบุรี ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้อยู่ระหว่างการสอบสวน เหตุดังกล่าวทำให้ถนนวิภาวดีรังสิตติดขัดเป็นระยะเวลานานในเวลาต่อมาประมาณ 13:30 น.ในวันดังกล่าว เจ้าหน้าที่สามารถระงับเพลิงได้ โดยพบว่ารถที่เกิดเหตุเป็น1 ใน 3 ของรถบัสที่ทางโรงเรียนใช้เดินทางในการทัศนศึกษาวันนั้น ในเวลาต่อมา นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมด้วยนายชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย และนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เดินทางมายังจุดเกิดเหตุ และได้รับรายงานสถานการณ์จากเจ้าหน้าที่กู้ภัยว่ารถคันดังกล่าวเกิดยางระเบิดขึ้น ก่อนชนเข้ากับแบรีเออร์และเกิดเหตุเพลิงไหม้ในเวลาต่อมา ซึ่งพบว่ารถใช้ก๊าซ NGV เป็นเชื้อเพลิงและเพลิงเริ่มลุกไหม้จากด้านล่างของตัวรถต่อมาเวลา 14 นาฬิกาเจ้าหน้าที่กู้ภัยณที่เกิดเหตุระบุว่าพบร่างผู้เสียชีวิตอยู่บนรถบัสประมาณ 10 ราย แต่เจ้าหน้าที่ยังสามารถตรวจสอบบนตัวรถได้และยังไม่ยืนยันจำนวนผู้เสียชีวิต เนื่องจากความกังวลต่อความปลอดภัยของโครงสร้างตัวรถ